บรรยากาศยามแลงอีกครับพี่น้อง
แถวใด
วันนี้พาลูกพาเมียเอาบักพร้าวกะทิมาปลูกครับ บักพร้าวน้ำหอมมีหลายแล้ว พอดีก็ได้บักพร้าวกะทิ
ปลูกกะว่า
มีอยู่สามต้นที่มันใหญ่ เอามาลงก่อน อีกหลายต้นมันน้อย ก็เอามาลงทีหลังครับ
กะว่ารถแล่น
สาธิตวิธีปลูกมะพร้าวกัน เอาแถวใดดีแม่
แถวนี้นะ กะรถแล่นไถ นั่นได้บ่
เอาคู่สะอันละ สามต้นพอดีแหละ ขุดตื้นๆก็พอละ มาสาธิตวิธีปลูกมะพร้าวที่ถูกวิธี <laughs> ปลูกมะพร้าวก่อนนะ <laughs> เป็นมะพร้าวกะทิครับพี่น้อง เอาขุดลงอีกนะ มาเบิ่งการปลูกมะพร้าวที่ถูกวิธีพี่น้อง ปลูกแบบนี้นะครับเด้อ ผมก็บ่ได้เก่งหรอกครับ แต่ว่าก็ เรียนรู้จาก YouTube คือมาคือกันนั่นแหละ แต่ว่าที่ปลูกมาครับ มะพร้าวน้ำหอมก็ลักษณะเดียวกัน ปลูกติดนะครับ บ่ต้องขุดหลุม บ่ต้องขุดหลุม หลุมเลิกหรอกครับ แล้วก็ปลูกให้มันเอียงๆจักหน่อย ไม่จำเป็นต้องขุดหลุมลึก แต่วิธีปลูกก็คือ ให้หลังของ หน่วยบักพร้าวนะครับ ให้มันพ้นดินมาจักหน่อย พี่น้องเนาะ ให้มันได้รับแสง รับแสงให้มันได้รับอากาศนะครับ นี่คือการปลูกมะพร้าวที่ถูกวิธี นะครับ ปลูกมะพร้าว ตั้งแต่กี้ปลูก พากันปลูกขุดหลุมเลิก โอ้ย ปลูกยาก ห้าสิบคูณห้าสิบ บ่จำเป็นครับ นี่เลย ง่ายๆ หลุมตื้นๆ แล้วก็ปล่อยให้มันเห็นหลังเต่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นขึ้นโน่นๆขึ้นหลังเต่านะครับ เออ มื้อนี้มีพนักงานขุดหลุมให้พร้อมนะ อ่าถือแล้วเฮ้ย อ่า อ่าปลูกดูผู้เรียนรู้ เอ็น
หันไปไล่นี่
เอ็นมานี่ก็ได้
ฮะ
เอ็นมาตั้งแล้วแต่ดอกเอ็นไปพุ่นก็ได้เอ็นมานี่ก็ได้ เออ นะครับ เอาหากมันลงได้ไหมล่ะ
อืม
ต้องให้สอน
อืม
เออเอาขึ้นมาใหม่ดู เอา มันบ่ได้ยากเลยปลูกมะพร้าวซื่อๆแต่มันหล่นอยู่นำพื้นซื่อๆมันก็ยังเกิดเนาะ โคตรยากนะมันเองเนาะพี่น้องว่าบ่ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ฮอดยามหน้าฝนก็ปลูกกับฝังแล้วพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านปลูกขี้คร้านฝังกับลูกกับเต้าก็อึด บ่มีกินนำเขา เขาว่าปลูก เขาว่าปลูกใส่ใส่ขี้หยังก็งามเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ากัน ใส่ขี้คร้านมันบ่งามเพิ่นว่า <laughs> อ่า เปลี่ยนในพุ่น ปลูกมะพร้าวยามแลงครับพี่น้อง ก็สิมาปลูกแต่เช้าก็คือย้าน มันสู้กันกับแดดยามเว็นโพด
เอาเถอะเนาะ
ปลูกยามแลงให้มันปรับตัวยามคืนพอดี
เกี่ยวต้นเดียว ดึงออกแล้วเหรอ
ปลูกแล้วก็หดครับพี่น้องเอ้ย หดน้ำ ไม่ได้หดดูดอกครับ
เอาไปหด
ช่วงนี้ก็ฝนมาเรื่อยๆ อืมหดเลยลูก จนร่อนเดียวอะไรมันพ่อสามต้น มันแช่น้ำมาแน่แล้วล่ะ นี่ลูกชายเลิกโรงเรียนกับ ให้มาซอยนะครับ วันนี้มะพร้าวสามต้นพอ
พออยู่ต้น
ตอนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอามือละเอามือละสามสี่ต้นก็พอครับ ปลูกทุกมื้อ